หน้าบอยอยู่ตรงนั้นนะครับ พี่น้องครับฝาก
หยุด กูไม่ได้วันฟ้อนนะกูจะไปหาปานนั้นเด้อเด่น
เอาบ่ได้หาเขาให้บอยติ
บ่เหลวกูจะไปหาอย่างกูสู้ก็หัวหน้ากินอยู่หัน
เนี่ยง
เพิ่นได้กินดีก็เฮาพุ่น
สิไปหาให้เพิ่นกินเฮ็ดหยังเพิ่นมีเมีย เมียเพิ่นหาสู้กินกินอยู่ทั้งรถแต่งโตปีนี้กินดูหลายจนว่าปีนี้ได้เฮ็ดของน้ำไว้ทั้งรถ
โอ้อยู่ทั้งรถมีห้องน้ำพร้อมดีต้นไหม
ถูกต้องกินแล้วก็ขี่ขี่แล้วก็กินกินขี่ขี่กินกินขี่อยู่ทั้งรถ
โอ้ย
ทั้งกินทั้งเป็นขี่
แมนอยู่ตรง
กินข้าวกับเมียอยู่เรื่องปิดห้องน้ำขี่ดังห้วยออกมาเลย จะมาเว้า
โอ้ปานนั่นดอกหาเบา
กินแล้ว
ปัจจัยสี่ของบอยสิใช้ผู้หูจากบ่อนั่น
เอ้าแม่นหยังปัจจัยซี่ของบอยสิริชัย
กินขี่สินอน
ตรง เบ้าให้มันชัดๆแม่นอีหยังแน่
กิน
ครับ
ขี่
เออ
นอน แต่ว่าสิบ่บอกที่ปานใดก็ยังสอดมาอยู่แล้วเป็นยังไงก็ได้
นอนดีไรเดือกมาโตกสากมาดิ สิหาเงินจากมืออยู่
เออ
หาเงินผู้ใด
หาเงินบ่อยสิที่ใช่
หาบอกเลยเถอะเว้ย
ปาดกูคือหลายแต่เนาะ
มา
เอาเปิดวงมันก็หลายสิล่ะ
โอ้ยสมมาเปิดทุกวัดเนาะว่า
เปิดที่วัดมันสิเป็นหยัง
ฝนตกแล้ว
อย่าเว้าฮอดฝน
เป็นไงหนึ่งมาแต่เวทหลายพันห่อเขามาหน้ามาปูสาดแง่เปิดอันเปิดพุงห่อเขาออกบูดซ้ำ
เดี๋ยวจะฝากไปน้องเงินข่อยสงสัยอันนึง
สงสัยหยัง
สงสัยอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอาเงินซะก่อนเบิดทุกคนบ่ค่ะ
โอ้ย
ตรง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 
ตรงตรงมาแต่ตรง
ได้โอ้ได้เบิดทุกคนบ่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ตรงกูได้แหวนเพชร
เอาอีหลีดิ
พี่หลี ปาดแม่กูมาเต็มเยอรมันผมนี่ตรง
ได้แหวนทองคำ
แม่นแหวนเป็นเงินป่วยท่าน
แหวนเพชรแต่รับประกันเลย
ตรงของเจ้า
สองมือเขียวกูว่า
แม่ใส่ของผมบ่นี่
แม่นเสียงไว้ดีให้เนาะ
เอออยู่ในทั้งในผลใหญ่มาไล่ข่อยก็ได้
โอ้ยตรงระเบิงใบของข่อยบ่ทันได้สุกอยู่
ไปโบ้เมา
มันถอดบ่ออก
กันมึงใหญ่มาสูงมึงไปโบ้เมาตัวพง
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
ยากอหย่างเนาะ
ข่อยสงสัยอันนึงขันรถมีห้องน้ำแล้วบ่เสียเอานั่นไปเททิม
เอาอย่าง
ชี้
เอาเงินก่อน
กูจะเอาแน่กูหลงทาง
อุ้ย
เดี๋ยวเอาเงินอีกก่อนตรง
ขอบคุณค่ะแม่
อ๋อเอาก่อน
กูอยากเปิดวงทรงมือเด้มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สีนวลนะคะ
ขอบคุณแม่สีนวลจากกทมนะคะ
ขอบคุณแม่สีนวลคนสวยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ มากค่ะผู้ใดเสียเงินตลกมาช่วงนี้เลยค่ะ บอยสิริชัยกับแอนอลิเดียออกมาซุ่มตลกเก่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่แมม เอ บี กทม
แล้วก็แม่สีนวลเอานี
ค่ะ
ครับ ขอบคุณ
่
โอ้ขอบคุณแม่กันซาลอนนะค
แม่สีนวลด้วยนะครับ อ๋อขอบ
ขอบคุ
ะ
ครับ
ณแม่กันค่ะ
ครับแม่กันคือผู้งามแต่ออกมาปีนี้แม่
เอาเอางามในเจ้าของร้านเสริมสวยเนาะ
เนาะ
คันเพิ่นเอาเงิน
เจ้าของร้านเสริมสวยก็ต้องงาม
บัดไม่ บัดไม่ตรงน้ำมือเท้าน้ำมือเท้าแม่กันแล้วน้ำมือสวยน้ำมือสวย
นี่โอ้ยกูจะสีกปากคุณกับงอนนี่บอกปอบนี่ก็ได้
มาบอกให้คอยฟังเบิ้งเวลาคนจะเอาไปถิ่มพูดเองสิเป็นผู้เอาไปถิ่มบ่ขี้เดียดดิ
เป้าเลี้ยงหยังเดิน
เว้าเลี้ยงรถส่วม
เฝ้าเลี้ยงขี่อยู่ในรถ
ไปหยัง
รถหัวหน้าแม่ห้องน้ำแม่เวลาขี่เต็มแล้วเสียวขี่ไปเทใส่คุณอยากรู้
โอ้ยอีตรงจะเป็นบ่หูจักหยังเนาะ
ไม่เนี่ย
ก่อนสิออกงานมืออื่นนี่สิไปรับหนองหินจังหวัดเลย
แมน
เออ
รถขี่นี่น้ำหนามูเลยว่าฉันเข้าไปแล้วบัดนี้มองห้องน้ำบ่อยสิไม่ใช่นั่นมันจะมีกอกน้ำอยู่ทั้งใต้
เออ
เวลารถสิแล่นออกเปิดขี่ออกไหลไปน้ำทางเลยว่าฉันเถอะ
เอาแล้วขั้นซึ่งแลน้ำก้นเฮ็ดจังไหนบัดนี้
แล่นน้ำขี่ไปเลยบ่ต้องเพิ่งขี่พี่เฮ็ดยาก
แสดงว่าขี่ซาซายายาน้ำทางแม่นขี่รถใจเกินร้อยวันทอน
ถูกต้องนั่นละขี่บ่อยกับแอนโฮมกันอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย
หาเว้าหาเว้าไปตัวจีบตัวแดนได้บ้าน
อีหลีเหรอ
อันถือขี่แก่นกับสิไข่เนาะ
เออ
ถือขี่แล้วกับสิแวบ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 
ก็บอกไปทั่วเนาะ
เดี๋ยวกูไปอีกก่อน
เอา
เอามีอีกกี่ตรงทั้งคน
นี่
นี่ต้องเอิ้นเอิ้นกูว่าตรง
ขอบคุณพี่ปูค่ะ
ได้เบิดโอ้ได้เบิดทุกคนอยู่
เอิ้นอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นพ่วงได้เป็นบาน
แกจะมาเอาของกู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เศร้าบาทกับใครกว่าคนบ่ให้อยู่เนาะ
แอน
เออพี่น้องเอ้ยอีพ่ออีแม่พี่พี่น้องๆเอาเงินมาให้ทีมงานตลกแล้วจิตตรงไหนปวดตรงไหนเศร้าเก็บเศร้าปวดเด้อ
ครับ
สาธุ
เออซุปเปอร์ท่านไหนกันนั่งเก็บนั่งปวดอยู่หันละคันกันอยู่หัน
กูสงสัย
เออ
มันเอาไฟหรือเอาฝนหนึ่ง
ว่าอย่าเว้าว่า
เมื่อเอินหาสมมาที่อีเป็ด
โอ้ยกูหิวเขาวแล้วล่ะว่าเรื่องฉี่กันไอ้ต้อง
โอ้ย
ฮะ
เอาเขามากินแน่
โอ้
มามาเอาของมาเอาขึ้นจะมากินตั้งหันอีนี่ตีเราเนี่ย
เอากินเรื่องไงต้นไม่ไงนึงยังคอยเขามากินอยู่ตารางเลย
ก็ได้กินซ้ำบูดก่อนมันมาตะเวนหลายอ่ะ
ตะลิตูนซากคนเนาะ
ตาหอมาแต่แต่มื้อเช้านี่
เอ๊ะ
กิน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 แล้ว
โอ้ โอ้
แต่เบิ่ง
กินแล้ว
ไม่ได้กินข่าวผู้ใดมาได้
แต่เบิ่งดูได้หยังกิน
ฮะ
โอ้ยลาบหมูเมลัดรวดลาบหมูจากขั้วใจกระร่อยต้น
มึงอ่อนซ่อนว่าจะได้กินหมูอยู่ตี
แม่นหยังสั่น
ฮะ
แม่นหยังมื้อนี้กินหยัง
อันดับแรกน้องไม่ค่ะช่วงผักว่องกูกูได้ไปไหวหอดหากมันไหวว่าใหญ่มันเกิดแห้งตะไหวแห้งตะสวดขึ้น
เออสร้างคนก่อหาว่า
เนาะ
เออ
ไปทั่ว
เห็นมาแล้วกับว่ากี่ที่วันนั้นดอกตวงเราเห็ดให้กินที่ดอก
เออก็เฮ็ดอยู่ ฮะ มึง อุ้ยยังนี่สูง
หมูหมูใครแน่แต่แม่ฮักกูเฮ็ดมาสู้กิน
ฮะ อุ้ยขากล้องเข่าคูมาคือมา ขากล้องเข่าคูมาอาภาพแต่มาข้างหักคือคนแท้
โอ้ย ต้องเอาเงินนะตรง
เงินอยู่ใส่อีก
ก็บักแพ้
กำนันแพ้
บักกำนันแพ้มันพาเมียหน่อยเนาะเบิ่งหมอลำ ขอบคุณค่ะกำนัน
ขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณครับขอบคุณกำนันแพ้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอออยู่นี่ละบักภาคมึง
กัน
อันมาดูดูว่าเป็นยังไง
ไม่ยัง
รอเสื่องแดนเซอร์ได้บักปอบนี่
คันเล่นแล้วมือสอบไปเอาผืนเท่าเลย
บอกว่าบ้างเลย
ตลกใจก็เหล่าพ่อพาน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  มึงแย่กูได้ไปเบิ่งมึงนะ
ขันไปเบิ้งมึงเสียหยังตรง
ฮะ
ขันไปเบิ้งมึงเสียหยัง
กูจะไปนั่งกินเหล้า เอ้ย
มามามากินเขากินเขา
มาเดี๋ยว
พอกินเป้านี้แล้วแล้วจะได้ช่วยพี่น้องเบิ้ง
อย่าเป่าอย่าเป่าโชว์สิมาโชว์อย่ากูบอกเรียนเนี่ยกินมาท่านได้อิ่มอยู่
ไม่หยังอีก
อย่างอีก
ฮะ
ไม่หยัง
มึงเห็นเมื่อก่อนบอกคนมือซ้อมใหญ่นั่น
ไม่หยัง
แกงบักอือ
ยังมืออื่นตัวแสบไหม
ฮะ
แสบตัว
เฮ็ดได้ไหมเนี่ยมันก็ดีอยู่เป็นตอน ไผ่ตอนมันโคโลเคเลอยู่
เป็นชุดไทยดิ
ฮะ
เอาเปล่าอยู่นี่ละมึงกูแบ่งเงินก่อน
กูว่า
ขอบคุณแม่ลินค่ะ
โอ้
เอาเบิร์ดนั่นละ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ลินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตกมาปีนี้แล้วกับผู้งามเด้อพี่ลินน่ะ
เออผู้งามเบิร์ดแหละขนาดเงินมึงบักฮะ
มาแต่แม่กำทั้งนั้นไปนั่งเบิดความคิดที่อย่างอยู่หัน
มามามา เป่าไม้พร้อมกันเร็วๆ
เออ
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วมามามา
แล้วเบิร์ดละติเบิร์ดแต่ตัว
เบิร์ดแล้ว
เสียเบ้าเรื่องหยังเร็วๆว่านางนางยากแล้วเด้ปานเนี่ยโดนหรอ
เออเปิดวงมือแรกคอยเป็นคอยไปเดี๋ยวมันสิลืม
หายากแล้ว มึงหูว่าเป็นหยังแล้วจังหนายาก
ไม่หยัง
ผิดกันกับเมีย
เอามือเปิดฤดูกาลกับสิพิษยุติแล้วเนี่ย
ผิดแล้วเมียฟ้าวหลายบ่ได้ไปซ้ำเศร้าก็เลยบุ
ไม่ มันบ่ได้เรียกมือเปิดมือปิดเอง
คันผิดกันกับเมียใส่อารมณ์กับลูกน้องลงมาหนาเข่งให้กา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 ใส่ลูกน้องรถ
เอาแล้วเป็นจังสันติแจ๊กกี้
เอาบอยนั่นมึงหูจักบอยว่านั่นบอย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  โอ้บอย
กันว่าแนวอยากแนวกินว่าสันมือใดมีแต่หัวเข้าไก่ กับเลียดแหม กูอยากรู้กันว่าไก่ตัวนึงมันมีเข้าจากเข้าสันได้เลย มันมาหลายโพดหลายโพดแต่เดี๋ยวนี้กูซ่าอยากไปเผาโรงงานไก่ถิ่มเดี๋ยวนี้
เอามันก็จะได้กินตะไคร้ปานนันติแล้วเนี่ย
โอ้ยมันก็มีตะไก่ได้ล่ะปง
เอาแล้วเปลี่ยนให้ปะนั่นตีโต้ง
เป็นให้ต้องมาหูจักบอยบ่นั่นบอยเด่นนั่นบอยเด่นนั่น
โอ้ย เอาแฟนขับแฟนเพลงเพิ่นคือเอาแนวอยากแนวกินมาไว้ทั้งรถให้หัวหน้าอยู่
เออแม่นอีหลี
รถเอากองไปหันหลับพูดหลายเนี่ยมันสิบูดเนี่ยมันเขียวอึมคือมือพอเอาลงมา
เอาแล้วเปลี่ยนให้ปะนั่นตีโต้ง
บอยเด่นนั่นบอยเด่นนั่นบอยเด่นนั่น
โอ้ย
วีตี้ จะไปหาเบาพื้นเพิ่น
เอาละกินเขาไอ้มาแล้วนี่นี่เปล่ากินเปล่านี้
ตรง
นี่อย่าง
ยังอีก
คือมีก้อยดิบ
เอาก้อยดีก็เสียบ
เออกูรักไปซื้อ
มีแนวแก่เดี๋ยวเดี๋ยวแก่ข้าวก่อน
แก่ข้าวย่ำยังอ่ะ
นี่เด้
เป็นอย่างอ่ะ
ผู้สนับสนุนไม่ดี
อะไร
เอ็มร้อยห้าสิบอืม
เอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ยหันละคอยเอาเงินก่อนตรงตรงตรงเอาเงินมา
เก็บเอาเอาเงินโตโตโตเงินโตโอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แหงลูกยากเนาะ
เป็นยังจังมาร่วมกันมาให้เที่ยเดียวโลด
เดี๋ยวสมมาภาควนเอามาอีกเด้อ
ตรงคือจะโดนแถมเมื่ออยู่
เอาแม่เจ้าคือว่าจัดแต่งแบงใบมาให้มันเรียบร้อยจะได้ไปซอกหาอย่างกระดักกระเดียแต่วันทอน
มันเหียน้ำตั้งกันแล้ว
เพิ่นบ่ได้แลกเอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นแม็กเงินแบงร้อยให้ลูกไส้เพิ่นเบิดแล้ว
เออ
ไม่เอามายังมายังออกมาอ่างเมื่อกี้นี่
ฮะ
ฮะ
เอ็มร้อยห้าสิบเอามากิน
เอาบ่เห็นตีนี่เอ็มร้อยห้าสิบหอมสูตรน้ำผึ้งเพิ่นผสมน้ำผึ้ง
เอา เออ
อีแจกี้
ไม่หยัง
ฝานไปใส่
เอาเก่าไปซิกโซกเด้พูนพูนจะใช้เขาพูน
โอ้วันนี้
เขาแจกทองวันละสี่เส้น
แม่นี้สามเซน
ฮะ
สามเซน
เอาอีกเส้นนึงไปใส่
เซนละห้าพันเซนหนึ่งบ่มีมีสามเซน
แมนบอบัดเว่าก็กูที่แรกก็ว่าสี่เส้นนอ
อืม
บ่แมนบ่อยสิได้ใช่รักเอาหรอบ่นอ
บอยเด้อนั่นบอยเด้อนั่นบอยเด้อนั่น
บ่อย มีวิตามิน บี สามพร้อม
เออ
วิตามิน บี สาม
เออแต่ว่ากูเพิ่มเปิดฝาออกเพิ่มวิตามิน บี สี่สิบใส่ อุ้ยรวมกันเป็นร้อยเก้าสิบพอดีเด้นี่
เอามันก็จะเป็นร้อยเก้าสิบ
เอากับผสมสี่สิบกูใส่นี่
เออหาสิบกับสี่สิบเป็นร้อยเก้าสิบ
ของ ของกูมีบ่ไหว ของกูกับอุ้ยฟ้ากูกับเสียคือกัน
อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเห็นว่าเป็นสปอนเซอร์บ่ได้ซื้อกินเองนะคะ
เอามาจะใส่
เด็กน้อยออกไปซื้อให้กู มึงคิดว่าพ่อจีแก่กูกินยุติ บ่อยนั่นบ่อยนั่นบ่อย
เอาดามสิบบาทเนี่ยก็ว่ากล้าซื้อสู้กินติแกกี้
ฮะ
สิบบาทนี่เราก็บ่ซื้อให้ซะบ่
หืมบ่อยนั่นบ่อย มึงไม่ต้องเปิดกินกว่านั้นกินซ้อยกูนี่โต้ง
เอากินกิน
ว้ายแจ็คเอ้ย เอ้ย
แม่นหยังเด้อเนี่ยต้อง
เอ้ยบอยเด้อนั่นบอยเด้อนั่น
เอาละเห็นพี่น้องหัวกันจังเป็นเว้าดุ
มีมันนี่บ่แม่นวิตามินสี่สิบทำงานละติบัดนี้
อาการเป็นยังไงแจ๊กกี้
ออกห้อนห้องมาปะนึง
จัก
นี่ได้ก็จะสมัครเก่งน้ำกูได้ทืนแม่งจะโบกกัน
ถือเข้าไปโบกนึงกูอยากเรียนลงทงลงทาหาสีงัวสีคน
ขวดมันนี่เอาไปเสี่ยงโชคได้วะนี่
เอ้ย โอ้ย
เอาพอกินพอกินพอกินพอหนีเร็วเร็ว
โต้ง เอาเงิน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 อีกแล้วโต้งเงิน
อย่าฝากกินเอาเงินเด้อ
เด็กบรรสุคนวะ
สาธุเด้อให้มันเป็นอย่างสี่เบิดปีเบิดศาสตร์เด้อสองร้อยห้าสิบกว่างานนี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบ้านฮักแอนบอยนะครับขอบคุณคุณแม่คนสวยนะครับมา
เหลือไว้ให้ไม่เยบึงเลยเด้อ ใจสิขาดเราจะออกมาเพราะตายแล้วเดี๋ยวนี้คือว่า
เอากินกินกินเฝ้ากินเฝ้าหนีเร็วๆเสียได้โซ่ให้พี่น้องเบิ้ง
เอาฟ้ากิน
จ้าเป้า
คือว่าได้ลูกได้ผัว
ฮะ
คือว่ามีผัวปีนี้เอาเงินอีกแล้วโต้งเงินอีกแล้วโต้ง
ก็มีตัว
ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ
คุณค่ะอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณแม่ไหมมาจากนารูนขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบ ขอบคุณคุณแม่ไหมนะครับ
เงินแบ่งร้อยนี่มักอยู่น้ำผู้เฒ่าเนาะ
เออ มันอยู่น้ำพุเฒ่าตัว
เงินแบ่งเซ็ เงินแบ่งเศร้าพออยู่น้ำผู้สาวสักหน่อย
อืม
โอ้ย
โอ้ยเอาตายเอาตายแล้วทั้งตัวแตก
อืม เอา
เอาได้ผัวมันยังบ่อยพี่น้องเขาฟัง
คือว่ามีผัวแล้วว่าหุ่นหัว
ผัวกูนี่ หูจักความสุสิ่งสุยังเหตุเวียกส่วนเมียบ่เคยด่าบ่เคยปล่อยบ่เคยตีบ่เคยฆ่า
เอาขึ้นดีแท้
นี่
โดยตรง
อุ้ยมาแตกต่างกับผัวกูแท้
ผัวมึงเป็นยังไง
ผัวกูไอ้กูไม่อยากเว้าผัวกูเป็นอปพร
อปพล
เรียกงานการภาษาการค้ำการขึ้นเล่นไปช่วยงานบ้านนั่นบ้านนี่ฮอดย่ำกูอยากฉี่ได้เล่นของเจ้าของ
อัพ
เราไปคุมงานเราไปคุมงาน
อามันก็ดีปานนั้นได้หละแก
ว่าดีดีสติกูสั่งสั่งซึมอปพรพ่อดากนี่
เอาตั้งเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
อย่าว่าดีได้ก็พงอันเงินอะไรแต่พงบ่
โอ้ขอบคุณครับ
ไป ไปบักภาคมึง
ไป
ไปเอา บัดย้ำเขาออกมาให้มุตูบัดแล่นไปเอาน้ำมุตูพร้อม บัดย้ำของเจ้าของให้แต่
แกกี้คอยได้แหวนตัวแกกี้
แหวนหยังล่ะ
โอ้แหวนเงินหมดแล้วนะ
บ่
เออเจ้าน้อยก็เจ้าน้อยก็เขียวโอ้โอ้ก็เขียวโอ้
เนี่ย บ่เขียวได้แหวนเงินเอ้าคือใส่นิ้วหน้าข้างซ้ายเมียมึงตี บักฮะ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มจะเปิดฤดูกาลแล้วนะไอ้เต้า
กูย่านแม่นอยู่บักฮะนี่สแตกจะโคตรอ้วนๆเนี่ย
โอ้ย เอาวางไปเร็วๆเอากินกินกินนี้
เอากินเขากินเขาสักกินเขาสัก
อย่ามากิน
แม่งยังอีก
กูจะเห็นเบี้ยกู
เฮ็ดเรียกอย่างโต
ถ่ายคลิปเลี้ยว
เอาเบ้าอยู่เดียวนี่อยากเขาเขาสิตายกูก็จะบ่ได้กินแตะขนมบ่ได้ทายเลี้ยว
กูต้องถ่ายเลี้ยวเฮ็ดงานซึ่งให้กูซอยกูสะก่อนเขาเห็นเบิดบ้านผมไม่เห็นว่าเขาได้แตกกูกูว่าท่านได้ได้อยู่
โอ้ยเฝ้ากินเฝ้าหนีไปยังวะเนี่ย
เฮ็ด เฮ็ดโลดมึงของกูติดแดงเฮ็ดก็บ่ได้
เฮ็ดไอ้มันยากเป็นซ่าจะเป็นน่าเฮ็ดอะกู
จ้ะ
เอาได้แก
กูเขาน้ำนะ
ปล่อยได้นั่นปล่อยได้นั่น
ดีนะ
อ่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องเรียว
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินตำบักฮงตำบักฮง
เป็นจังใดรู้เจ้าพานละบ่ได้เงินเดือนละบ่
เป็นจังไหนผัวเตะยังเทียเลย
เอ้ยพี่น้อง
เออ
ได้ไปล่างเงินดิจิตอลหนึ่ง
ซีโร่นะซีโร่ซีโร่ซีโร่
ก็จะเป็น
พี่โล่อย่างอยู่นี่กูหิวเขาสีตายกูจะไปขายประกัน
แม่
มึงสิมาเลี้ยวเลี้ยวอย่างดุนนี่ อันกูหิวเขาไปแห้งแล้วเนี่ยสามสี่โมงแล้ว
พี่ เมียเจ้าอยู่พุ่น
พี่น้อง มาได้พี่น้อง
อีปอบมึงไงมึงจะมาพี่น้องพี่น้องนี่หยังตั้งแต่ทีสี่ตีห้าคุณเอิ้นหาแต่พี่แต่น้องแม่ กวนว่าน้ำอยู่กับบ่เอิ้นแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องคุยกันกับผัวกันเด้อเคลียร์กันก่อน กูกำลังสั่งเรียกสั่งงานทำมาหากินจะจะมาด่ามาปล่อยกูใส่หน้าประชาชนขักแท้
สั่งความลำบากให้กูละมึงหนึ่งเขาก็แม่นกู
ตายอยู่เสียมาเป็นเจ๊
ล้างถ้วยก็แม่นกู
มาได้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งมากินตำบักหุ่ง
อีปอบมึงไง อยากบอกการงานมาสั่ง กูนี่สีเฝ้าไปประ ประกันไปประกันแล้วเนี่ยไปแล้วไปประกันแล้วเนี่ย
ประกันไปถามประกันไปถามพอง
สวยแล้ว เขาก็มาหัดกินกับหมูกับพวก หัวเนี่ยก็อ่อนซ้อนเลยที่มึงอ่ะ
ตรง
โอ้ยกูมาสูตรเถอะนอน
มันสีเก่งมันสีเก่งใส่เขา
ที่ยังเหรอ
มาศูนย์แท้ สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ ไปไปล้างถ้วยล้างซ้ำ
ตรง ตรง
ฮะ
มึงก็ว่าผัวใจดีบ่ตีบ่ขาจักเทีย
มันถือหางศีล จากว่า
แม่ ผู้ใด
เนี่ยข่อย
โอ้เมียทั้งสองคนเลยบ่
เออขันเป็นแท็กซี่ข่อยบ่เอาสักใคร
อี
เออเอามาโอ้ยสมมติมาเป็นแม่
มันเป็นจังไหน
เอาผมมาแม่จังได้ล้างถ้วยล้างซ้ำกับแม่นข่อย
โอ้
ดึงเขาหนึ่งน้ำกับแม่นข่อย
อี
บอกว่าเขาศูนย์เดียว
โอ้เดี๋ยวนี้อียูอุดรเลยอียูขอนแก่นเนี่ย
ที่ไหนกระทางหัวก่อน
สิไปใส่บัตร
ก็หลายต้องมึงดอกฮะ
สิไปใส่สิไปใส่
ข่อยสิไปขายประกันมันสวยแล้ว
อ๋อขายประกันชีวิต หายังบัตร
มันไปไป
พวกยัง แม่ง
เอาข่อยสิสิสิสั่งไล่ได้เนาะเฮ็ดเลี้ยวเนาะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
หันคือให้เขาอยู่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยว
โอ้ย
เป็นจังไงครับอยู่ดีสบายบ่ อันว่าสบายประกันเดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้ดอกเด้อ ได้เหรียญไปพี่น้อง ยังไม่ทันได้ ถ่าไปก่อน
โอ้ยเบิ่งปองนะมันสิตกปองอะนะ นั่น
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆและก็ไม่ทุกคนพวกเราทุกคนข้าง
มาเว้าแตะประกัน